เป็นเวลามากกว่า 16 ปีแล้วนะครับ ที่ TalesRunner ได้โลดแล่นอยู่ในใจของใครหลายๆคนมาเนิ่นนาน แต่แน่นอนครับว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และวันนี้มันก็มาถึงจนได้ครับ ทีมงาน Playpark ขอประกาศยุติการให้บริการเกม TalesRunner ในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ทางทีมงานจึงขอใช้โอกาสนี้ในการขอบพระคุณเหล่าเทลรันเนอร์ทุกท่านอีกครั้ง เนื่องจากจำเป็นต้องแจ้งให้ทราบว่าเกม TalesRunner จะยุติการให้บริการในประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป สุดท้ายนี้แม้การผจญภัยในโลกนิทานจะสิ้นสุดลง แต่พวกเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความทรงจำอันเปี่ยมไปด้วยความหมาย และความประทับใจที่พวกเรากับเหล่ารันเนอร์ทุกท่านได้ร่วมสร้างกันขึ้นมานั้น จะคงอยู่ตลอดกาล ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายมากๆ คือถามว่าผมตกใจไหม ต้องบอกตรงๆครับว่า ตกใจครับ แต่ไม่มาก เพราะว่าผมทำใจไว้สักพักหนึ่งแล้ว คือผมเอะใจตั้งแต่โปรโมชั่นการเติมเงินที่เดือนนี้มันไม่มีแล้วล่ะครับ ทั้งที่ทุกๆเดือนโปรโมชั่นมันจะต้องมีทุกเดือน ไม่มีเดือนไหนไม่มี แต่เดือนนี้ดันไม่มี ก็ชิบหายสิครับ โอเค กลับมาเศร้าต่อ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังมีเวลาให้เราได้เล่นอำลาเกมนี้อีกประมาณ 1 เดือนเต็มๆสำหรับใครที่อยากจะกลับมาย้อนวันๆในอดีตที่แสนคิดถึง ที่ในอนาคตอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นเกมนี้อีกแล้ว เพราะงั้นผมอยากจะเห็นบรรยากาศที่คนกลับมาเล่นกันเยอะๆอีกเป็นครั้งสุดท้าย ยังไงใครที่สนใจอยากจะโหลดกลับมาเล่น ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ในเม้นต์ปักหมุดข้างล่างนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ก็มีน้องๆหลายๆคนทักมาระบายความรู้สึกและความทรงจำดีๆให้กัน ในตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่า น้ำตาจะไหลครับ มันซึ้งมากๆ ซึ้งจริงๆ และต่อให้แม้เกมนี้จะไม่อยู่กับพวกเราอีกต่อไปแล้ว แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป ก็คือความทรงจำดีๆที่มีให้กันเสมอมา สิ่งเหล่านี้จะยังคงอยู่กับเราตลอดไป ก็มาร่วมปิดตำนานเกมวิ่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยในวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ในเวลาเที่ยงตรงกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะระบายความรู้สึกอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ เศร้าเทลจะปิดแล้ว เฮ้ยเติมไปเยอะด้วยกู